ในดินแดนสยามอันอุดมสมบูรณ์นอกเหนือจากป่าเขาลำเนาไพรและวัฒนธรรมอันยาวนานยังซ่อนเร้นตำนานแห่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งเหล่าสัตว์ทะเลนานาชนิดอาศัยอยู่และมีหนึ่งในสัตว์ทะเลที่เป็นที่เล่าขานถึงความงามและความลึกลับนั่นคือ นางเงือก มณีเมขลานางเงือกผู้เป็นเจ้าแห่งท้องทะเลอันดามันด้วยเส้นผมสีมุกที่สยายไหวราวสายน้ำผิวพรรณสีขาวผ่องราวไข่มุกและดวงตาสีครามที่เปล่งประกายราวท้องทะเลในยามเช้ามณีเมขลาเป็นที่รักใคร่ของเหล่าสัตว์ทะเลทั้งหลาย มณีเมขลาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในวังใต้ท้องทะเลลึกรายล้อมไปด้วยปะการังสีสวยและฝูงปลาหลากสีสันแต่แล้ววันหนึ่งเกิดเรื่องราวอันน่าตกใจขึ้นเมื่อมีเรือประมงขนาดใหญ่เข้ามาในเขตทะเลของเธอและทำลายปะการังที่เป็นบ้านของสัตว์ทะเลจำนวนมากมณีเมขลาไม่สามารถทนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จึงตัดสินใจขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อไปขอร้องให้มนุษย์หยุดทำลายท้องทะเล เมื่อขึ้นมาบนโลกมนุษย์มณีเมขลาได้พบกับอาทิตย์หนุ่มชาวประมงผู้ใจดีและรักทะเลเช่นเดียวกับเธอทั้งสองได้ผูกพันกันและร่วมกันปกป้องท้องทะเลจากภัยคุกคามต่างๆไม่ว่าจะเป็นมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมการทำประมงเกินขนาดหรือการทิ้งขยะลงทะเล การผจญภัยของมณีเมขลาและอาทิตย์ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายทั้งจากมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวและจากเหล่าสัตว์ทะเลที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังทำแต่ด้วยความรักและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องท้องทะเลทั้งสองก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ในที่สุดมณีเมขลาและอาทิตย์ก็สามารถสร้างความตระหนักให้กับผู้คนเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์ท้องทะเลได้สำเร็จท้องทะเลอันดามันกลับมาสวยงามดังเดิมและมณีเมขลาสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวังใต้ท้องทะเลได้อีกครั้งเรื่องราวของมณีเมขลาสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของธรรมชาติและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเราทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาท้องทะเลเพื่อให้ลูกหลานของเราได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติเช่นเดียวกับเรา